รัฐมนตรียุติธรรมยันเงื่อนไขคุมประพฤติทักษิณเหมือนผู้ได้รับการพักโทษ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยถึงเงื่อนไขของการคุมประพฤติที่กำหนดให้ผู้ได้รับการพักโทษปฏิบัติตามหลังได้รับการปล่อยตัวว่าปกติแล้วผู้ได้รับการพักโทษจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของกรมคุมประพฤติประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ข้อซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ใช้กับบุคคลทั่วไปเข้ารายงานตัวตามระยะเวลาที่ระเบียบกำหนดระยะเวลาที่จะต้องเข้ารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่คุมประพฤติโดยเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติจะควบคุมให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขดังกล่าวอย่างเคร่งครัดเนื่องจากถือว่ายังอยู่ในกระบวนการของศาลทั้งนี้ที่ผ่านมามีผู้ได้รับการพักโทษบางรายไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขและถูกเพิกถอนเงื่อนไขการพักโทษเฉลี่ยแล้วกว่ารอบละหนึ่งร้อยคน โดยพฤติกรรมที่ทำให้ผิดเงื่อนไขเช่นออกไปคบค้ากับผู้ค้ายาเสพติดออกไปกระทำผิดซ้ำหรือไม่มารายงานตัวตามเงื่อนไขซึ่งทุกเดือนจะมีการรายงานไปยังคณะกรรมการพักโทษว่ามีบุคคลใดที่เข้าข่ายการกระทำผิดเงื่อนไขการพักโทษบ้าง ยืนยันว่าทางกรมคุมประพฤติจะดำเนินการอย่างเคร่งครัดตรงไปตรงมาและรอบคอบโดยเฉพาะในกรณีที่เป็นที่สนใจของประชาชนและสังคมซึ่งจะมีความละเอียดอ่อนกรณีของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของหน่วยงานคุมประพฤติในเขตที่รับผิดชอบและจะรายงานไปยังอธิบดีกรมคุมประพฤติเท่านั้นไม่ต้องรายงานมายังรัฐมนตรีเนื่องจากทั่วประเทศมีผู้ถูกคุมประพฤติกว่า สี่แสน คนและมีผู้ที่ถูกคุมประพฤติหลังได้รับการพักโทษอีกเป็นจำนวนมากและไม่ว่าผู้ถูกคุมประพฤติจะถูกดำเนินคดีในข้อหาใดก็จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เดียวกันที่ได้กำหนดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไม่มีใครได้รับสิทธิประโยชน์เป็นพิเศษ แต่สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปและคนเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการก็จะมีหลักเกณฑ์โดยเฉพาะเพราะมองว่าเป็นกลุ่มบุคคลเหล่านี้อยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตต้องการอยู่กับครอบครัวและบุคคลที่รักมีโอกาสหลบหนีหรือก่อเหตุร้ายในสังคมได้น้อยกว่าอย่างไรก็ตามการพักโทษนั้นนายทักษิณจะไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศหรือนอกพื้นที่ได้หากไม่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่ดูแลและไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือมีตำแหน่งในบริษัทอื่นๆได้แต่ยังคงสามารถมีการเข้าพบปะของผู้คนได้ตามปกติและหากนายทักษิณครบกำหนดพ้นโทษหลังเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีสิทธิ์เหมือนกับประชาชนทั่วไปอย่างไรก็ตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนที่สอบถามว่าเจ้าหน้าที่คุมประพฤติได้เข้าแจ้งเงื่อนไขการคุมประพฤติต่อนายทักษิณก่อนครบกำหนดในวันพรุ่งนี้แล้วหรือไม่
ปกติ ผู้พักโทษเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเงื่อนไขการปฏิบัติของคุมประพฤติ ซึ่งเงื่อนไขนี้ก็ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขที่สร้างใหม่แต่เป็นเงื่อนไขใช้กับบุคคลทั่วไป ก็มีประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง ข้อนะ รายละเอียดก็จะมี เจ้าที่คุมประพฤติก็จะมีความเคร่งครัด ในการปฏิบัติตามเงื่อนไข เพราะจากที่รายงานการประชุมเวลาเสนอ เข้ามาเรื่องการพักโทษเนี่ย มันก็จะมีการพักโทษที่ต้องให้รัฐมนตรียุติธรรมทราบ และการรัฐมนตรียุติธรรม เห็นชอบบ้างนะฮะซึ่งขณะนี้ก็เราก็พบว่าในแต่ละครั้งเนี่ยผู้ถูกพักโทษ ถ้าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเนี่ย ก็จะถูกเพิกถอนการพักโทษ เฉลี่ยก็เกือบร้อยคนต่อรอบเหมือนกัน เช่นว่าพอออกไปแล้วไปคบหากับพวกค้ายาเสพติด กับยาเสพติด พอออกไปแล้วไปเกิดไปมีการกระทำผิดซ้ำ หรือออกไปแล้วไปไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข เช่นการรายงานตัวหรืออันเนี้ย ในเรื่องการพักโทษเนี่ยเนื่องจากว่ายัง ยังมองว่ายังอยู่ในช่วงของศาลอยู่เราจึงมีการเคร่งครัดในการปฏิบัติตามเงื่อนไขนะแล้วก็ไม่มีใครที่อยู่นอกเหนือเกณฑ์เงื่อนไขอันนี้นะครับ